สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดมื้อนี้ว่างๆอืมข่อยสิพามาเบิ่งอันนี้ ตะดัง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  ว้าว พ่อก็ไปต้นมาปลูกผักไว้แต่กี้ข่อยเฮ็ดเป็น ผัก ผักผักน้ำเนาะเอาน้ำปลูกผักบัดนี้เอาดินมาปลูกผักแล้ว <laughs> อันนี้เป็นต้นอิหยังหอมเปรย์ หอมใบเลื่อย โอ้ มันใหญ่จนว่ามันสิเป็นดอกแล้วเบิ่งได้ไหมเหี้ย แต่ว่าเจ็บเจ็บว่ะปักมือ <laughs> อันนี้บักเขือนะจ๊ะบักเขือ เบี้ยบักเขือ เขือเทศซะได้บุ ตอนนี้ก็ที่แรกมันละเอามาหว่านไว้จังซี่ล่ะ แล้วก็เอาแยกออกมาแปะเขาเอิ้นแปะติ เขาเอิ้นแปะ แปะแปลว่า เอามา เอาแยกออกมาปลูกต่างหากให้มันอยู่ห่างๆกันจั่งซี้ ให้มันห่างๆกัน เพื่อ ให้มันใหญ่ไวๆบ่ญาดแนวกินกัน you know โอเค ซิกาเลต <laughs> หลายอันอยู่เดะ ไอ้ต้นเลาเฮ็ดอัน เฮ็ดอาหารตามสั่งตื่มขึ้นมา ก็เลยมาปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าเด้อทุกคน เบี้ยผักคะน้าต้นน้อยๆนี่ ผลหลักบักหลายเลย มีทั้งเบิดสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก เทิงหม้องนี้มีสิบหก สิบหกกล่อง กล่องโฟมอันนี้ก็ไปซื้อมาแต่โดนแล้วล่ะ ผู้ใดอยากปลูกผักกินเองเลาะบ้านในเรือนกะไปหา เฮ็ดเอา <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นบักพริก มันเบี้ยบักพริกเด้อ อ๋อก็สิบ่ต้องไปซื้อบักพริกยากเด้อซุมื้อนี้บักพริกโลละแพงโพด ป๊าดอันนี้มันหยังนี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อันนี้ผักชีติ แม่นบ่นี่ ผักชีบ่นี่ เบิ่งบ่ออกว่ะอ๋อชีลาวผักชีลาว กับเบี้ยบักพริก อันทางนั้นก็เป็น มะเขือคือกัน โย่ เลิศ ยามมันใหญ่เฮาก็สิ สิพามาเบิ่งอีกเด้อยามมันใหญ่เด้อ คันข่อยบ่ลืมเด้อ <laughs> บัดนี้ก็สิได้เก็บบักพริกกินอยู่ทางนี้แหละบัดนี้เห็นนะ เออ บ่ต้องไปซื้อไก่จ้ะ ทั้งเปิดร้านมันบ่ล่ะ มึงข่อยสิพาขึ้นไปเบิ่งชั้นชั้นสามเคยพาไปจักเที่ยไปวะหึ แล้วสิพาไปเบิ่งหม้องนี้มันทันได้เฮ็ดแล้วเดะ มันเป็นมันเป็น เทิงโรงรถ อันนี้มันหยังนี่ หม้องนี้ว่าสิเฮ็ดเป็นห้องน้ำ นะ ทางในนั้นก็สิเฮ็ดเป็นห้อง นี่บันได บันไดวน หันว่าสิเฮ็ดเป็นห้องอีกห้องหนึ่งอะ มันทันได้เฮ็ดอยู่ แหมกองยังไว้เนาะนี่นะ แชม ไม่เคยพาขึ้นมาจากเทีย อันนี้ก็เป็นชั้นสาม ของโรงรถ ตะกี้หมู่ข่อยพากันมาเล่นอยู่ทางนี้ดีดี ลมมันเย็นดีเบิ่ง สูงบ่ มึงสิพาให้เบิ่งบรรยากาศโอ้ย บรรยากาศรอบนอก อันนี้ก็เป็นเฮียนอีกหลังหนึ่งข่อย เนี่ยโอ้ <laughs> แออัดอยู่เติบ แออัดอยู่เติบ ว้าว แดดโคตรแห้งเลยว่ะ จากจากหนาวหนาวๆเป็นฮ้อนแล้วเด้อบัดนี้ ฮ้อนคักแล้ว หน้ามันข่อยอยู่ทางพูน ห่างไปประมาณกิโลกว่า จังสิฮอดนา นี่แล้วเลี้ยวลงไปก็สิเป็นแปลงผัก ตะกี้เอานั้นมามุงให้พ่อเฮ็ดให้ได้นี่ให้พ่อออกออกให้ที่แรกมันบ่มีอันนี้เด้ ให้พ่อเอาอันเหล็กมาออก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 ให้ เฮ็ดอันเอาอัน เขาเอิ้นอิหยังก็ ที่มันเป็นผ้ายางไหมมาคลุมเทิงๆไว้ไหมตอนข่อยปลูกผักสลัดไหม ปลูกผักสลัดมันต้องบ่ให้มันร้อนไหม ก็เลยต้องเอาแนวมาคลุมไว้บัดนี้ก็เลย มันถูกแดดโดนไรมันก็เล่น มันเปียออก <laughs> ก็เลยเอาอัน สผ้าสแลนสแลนดำ มาขึงไว้ เลยบ่ได้ปลูกผักอีกหมู่พ่อก็เลยเอาผักหมู่นี้มาปลูกแทนหมู่นี้มันบ่มีปัญหาดอกนี่ผักผักไทยๆเฮานี่ ถ้าเบิ่งตอนมันใหญ่เดี๋ยวข่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก ถ้าตอนนี้ก็ ลงไปก่อนฮ้อนแดด ดึงดึงดึง นี่บันไดลงเป็นสิล่ะ <laughs> เสียวจังหน่อยเด้อ โอ้ เฮ็ดบันไดวน ตึง อันนี้แล้วก็ต่อถอนนะเมืองกอกน้ำ <laughs> ก็เทหัวเสียบลงมา แล้วก็ หดผักได้ อืม หดแล้วต้นนี้ห้อยหดแล้ว มาสิปลูกอยู่เด้ มาสิหาเนี่ยมาปลูกอีกอยู่ แต่บ่มีเวลาเฮ็ด อือฮึอือฮึ เดี๋ยวตอนนั้นใหญ่เดี๋ยวสิมาถ่ายให้อีกเทียหนึ่งเด้อทุกคน โอเคนะ บ่ค่อยมีเวลาเล่นเกมปานใด มื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งแปลงผักอยู่เทิงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย